ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมต่อ Adisak ครับวันนี้ผมอยู่ที่สนามการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษครับอยู่ในงานการประกวดวงโยธวาทิตโลกชิงแชมป์แห่งประเทศไทยประจำปี
ความเข้มข้นในการประกวดก็จะเพิ่มมากขึ้นไปด้วยเช่นเดียวกันนะ ในรุ่น Student Class นี่ผมดูรายชื่อแล้วบอกเลยครับว่า
2565 ครับ วันนี้ผมอยู่ในการประกวดนะครับ Mark Matching Field นะครับโชว์นะครับที่วันนี้ก็จะแข่งหลายทีมวันนี้ก็ยังไงก็เชิญชวนพี่น้องจังหวัดศรีสะเกษหรือว่าพี่น้องใกล้เคียงที่มาเที่ยวที่จังหวัดศรีสะเกษเชิญชวนทุกท่านนะครับมาชมแล้วก็มาสัมผัสประสบการณ์ของงานนะครับที่มีการแข่งขันมาตรฐานระดับสากลนะครับอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้ก็จะเป็นแข่งรายการสุดท้ายที่สนามการกีฬาแห่งประเทศไทยพรุ่งนี้จะมีการแข่งขันตอนเช้าอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับอยู่ที่ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษแล้วก็ช่วงค่ำตั้งแต่
มันหยดแน่ๆนะครับ
16 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกาก็อยู่ที่ถนนขุขันธ์ไปที่วงเวียนแม่ศรีแล้วก็ ยังไงก็ฝากทุกคนครับมาชมบรรยากาศงานดีๆของจังหวัดศรีสะเกษงานดีๆของประเทศไทยเพื่อนะครับเป็นการแข่งขันที่เก็บแต้มเพื่อที่จะไปแข่งขันในระดับนานาชาติครับก็ยังไงฝากงานวงโยธวาทิตโลกชิงแชมป์แห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษไว้ที่นี้ครับขอบคุณทุกคนครับอย่าลืมมาชมกันนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษครับ